รวมพระคาถาเกี่ยวกับศัตรู รวมพระคาถาเกี่ยวกับศัตรู ให้คุณลองเลือกใช้และลองศึกษาดู เผื่อบทไหนที่ถูกใจจะนำไปใช้ มีดังต่อไปนี้ มนต์คาถาสั่งสอนศัตรู มนต์คาถาสั่งสอนศัตรูบทนี้ท่านให้ใช้ธูปสามดอกจุด แล้วภาวนาพระคาถาบทนี้กล่าวชื่อมันผู้นั้น แล้วว่าพระคาถาดังนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า อัปปะเมรุนัง อัปปะตานัง ขิปปะนัง มรณะมรณัง อิปะอนัตตา พระคาถาสลายศัตรู พระคาถาสลายศัตรูบทนี้ท่านให้สวดภาวนาทุกคืน และอธิษฐานให้ศัตรูของเราทั้งหลาย ของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์หมดไปสลายไป ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจจัย ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พระคาถาเผชิญหน้าศัตรู พระคาถาเผชิญหน้าศัตรูบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาในขณะที่ไปเผชิญหน้ากับศัตรู ศัตรูจะถอยหลังกลับไปไม่กล้าเข้ามาหาเรา เมื่อศัตรูถอยหลังกลับไปแล้วจะไม่กล้าเข้ามาทำร้ายเราข้างหลังได้อีกดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า นะจังงัง โมจังงัง พุทธละลาย ทาละลาย ยะฆ่ามิตาย หายบัดเดี๋ยวใจ นะโมพุทธายะ นะจังงัง โมจังงัง พุทธสิทธิกำบัง ทาลับอยู่ยะหายไป พระคาถาเอาคืนศัตรู พระคาถาเอาคืนศัตรูบทนี้ท่านว่าหากมีคนคิดทำร้ายเราก่อน แต่เราไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายใคร ให้ภาวนาพระคาถานี้เขียนชื่อผู้นั้นใส่กระดาษ แล้วภาวนาพระคาถาว่า โอมคาสะสุ เสกะสิสุ หัสโสสิ หัสสะสา sahasa svāhum. พระคาถาข่มศัตรู พระคาถาข่มศัตรูบทนี้ท่านให้เด็ดใบหนาดมาหนึ่งใบ แล้วอย่าเหยียบย่ำเงาของต้นไม้และเงาของตัวเอง เสกพระคาถาบทนี้เจ็ดจบ เขียนชื่อศัตรูที่เราจะข่มใส่ใบหนาด ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Dhanaṃ ākakutaṃ datvā vije khīṇādā sasitha.